านที่ภูเก็ตนี่
Oh my god โอ
ตล้อดเป็นไงบ้างสองคนคิดถึงจังเลย
หน้าตาเปล่งปลั่งมากเลยอ่ะ
เก ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาเธอเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
มีเรื่องอยากปรึกษาเยอะมากเลยคุณแม่ลูกสองอ่ะ
โอ้ย <laughs> อุ้ยหน้าตาดูมีความสุขมากเลยอ่ะ
กี่เดือนแล้วพี่ก้อย
เออ สามกว่ากว่าค่ะประมาณแบบใกล้ใกล้ใกล้จะสิบหกวีคแล้วประมาณสามกว่าเนี่ยเออ
ทุกคนคะเรามาตบมือกดส่งหัวใจพร้อมกันให้กับพี่ก้อยหน่อยค่ะ
ตอนนี้สามสี่เดือนผมคิดว่า
เอยขอบคุณมากค่ะ
น่าจะต้องรู้เพศแล้วเอ้
รู้แล
ย
ต้องรู้แล้ว
้ว ไม่บอก
ทุกคนคะเดี๋ยวจะถามให้นะคะว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงแล้วเราดูจากสายตาพี่ก้อยเอานะ
ไม่บอกไม่บอก
พี่ว่าผู้ชาย
คะว่า ผู้ชายหรือผู้หญิง
พี่ว่าผู้ชาย
ไม่เอาดิแม่เดี๋ยวก่อนแม่ ต้องต้องวิเคราะห์ได้ดิว่าแบบเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะว่าแม่มีประสบการณ์อ่ะ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ต้องเรียกหมอดูมาต้องเรียกหมอดูมาถาม
มาดูด้วย
ใครอยากใครเดินอยู่ข้างหลังอ่ะ พี่ตูนเหรอ
พี่ตูน
ได้เจอเลือ
ฮัลโหล
พี่ตูนสวัสดีค่ะ
มองไป
มึงอย่าร้องเพลงเขากูสงสารเขาที่เขาต้องได้ได้ยินเสียงเพลงแบบนี้อย่าอย่าร้องเพลงเขา
เขาบอก
ผมเป็นแฟนคลับผม
สงสาร
เขาบอกว่าถ้าแม่ถ้าแม่สวยลูกจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมถ้าแม่โทรมลูกจะเป็นผู้ชายเหรอ
เป็นแฟนคลับ
เห็นไหมมีแต่คนบอกผู้หญิงชัวร์ค่ะว่าแม่สวยพี่ตูนสวัสดีค่ะพี่มึงพี่ตูน warp มา มึงมาแล้วเร็ว มึงมาแล้วเร็วพี่ตูนเขา warp มา
ไม่ได้
อ่า
เฮ้ย
อุ้ยได้หยุดไม่ได้หยุดนี่
อ่า
ไลฟ์ในไอจีกุ๊กกิ๊บนะ
เต้นอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
มัน
ใช
ครับ
่
ดีใจครับดีใจที่ได้เจอกัน
ดีใจด้วยนะคะพี่
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเล
ครับ
โอ
ย้
ย
เขานำไปสองศูนย์เลย
ดูหน้าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง
สองศูนย์สองสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวต้องให้ทุกคนมาทายกันหน่อยว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
เออ เออ
ผมโกหกไม่เป็นเดี๋ยวต้องนั่ง
พี่ว่าผู้ชายพี่ว่าผู้ชาย
ฉันว่าผู้หญิงแม่สวย พ่อแต่
ทำไมพี่เออ ทำไมคิดว่าผู้หญิงอ่ะ
พ่อ ไม่รู้ว่าคิดว่าแม่สวยมากพ่ออยากได้ใครพ่ออยากได้ใครพี่ตูน อยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม
ผมได้หมดเลยขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
จริงจริงอันนี้เป็นเรื่องจริง
ไม่แต่จริงๆพี่ตูนมีมีคนที่มีเพศที่พี่ตูนแบบเหมือนอยากได้ในใจเหมือนแบบคนที่มาก่อนอ่ะคือเราอ่ะตั้งใจจะมี มีทั้งชายทั้งหญิงแหละแต่ว่าแบบคนแรกอ่ะก็อยากให้เป็น ผู้ชายผู้หญิงคะ
ก็ถ้าได้อยากให้เป็นพี่ชาย
เออไหนๆก็ไลฟ์พี่ก้อยแล้วอ่ะ
ต้องรอ
อืมหรอ
จริงๆรู้แล้วล่ะ
อืม
ไปเจอกันครับ
เลยแต่ว่าคิดว่าค่ะเจอกันพี่พี่ตูนจะไปวิ่งใช่ไหม
แล้วเธอบอก
นางสอน
เขินเขิน
เออแล้วบี้
อุ้ยพี่ก้อย